ไม่ต้องกลัวลูก น้องก็จะเริ่มหาที่แล้วเนี่ย น่าจะปวดท้องมากแล้วนะ อืม จะคลอดแล้ว น้องก็ปวดท้องเนี่ย ดูข้างหลังน้องสิครับเนี่ย อืด อืด อืดลูกอืดโอ้ อืดลูกอืดเบ่งแล้วลูกแล้ว อืด จะเดินไปไหนลูก แม่หนูไม่คลอดตรงนี้ดีๆอะลูก โอ้ยเจ็บไหมลูกเจ็บไหมโอ้ย เจ็บไหมลูก ไม่รู้เป็นยังไงผมผมก็ไม่รู้นะ กี้ผมก็จับทำคลอดให้เอง ไม่รู้จะเป็นยังไง ปักเทามาสำรวจแล้ว
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได
คือจากไปบ่บอกบ่กล่าวข้อยแท้
้
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า